สวัสดีค่ะ ก็ชื่อซายนะคะ เรียนเป็นคอร์ส General English อยู่ที่ Stafford House London นะคะ จริงๆ เรียนที่ลอนดอนสาม week แล้วก็เรียนที่เคมบริดจ์สาม week แต่ว่าวันนี้ก็จะมารีวิวลอนดอนคร่าวๆในมุมมองของซาย
ก็ตอนที่ไปเรียนที่ลอนดอนนะคะ ก็จะเรียนประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงครึ่งแล้วก็มีพักเบรกยี่สิบนาทีนะคะ แล้วก็เรียนต่อตอนสิบโมงห้าสิบแล้วก็เลิกตอนประมาณเที่ยงยี่สิบค่ะ ซึ่งแบบ เพื่อนอะไรแบบเนี้ยก็คือจะมีหลากหลายมากๆ คือมีคนหลายชาติมากๆนะคะ แล้วก็ อาจจะเจอแบบเด็กไทยได้บ้าง แต่ว่าเหมือนในคลาสเองเนี่ยก็ จะไม่ได้นั่งติดกัน หรือว่าถ้านั่งติดกันก็จะใช้ภาษาอังกฤษตอนคุยกันนะคะ แล้วก็ก่อนจะเข้าเรียนก็จะมีแบบให้ test ระดับภาษา แล้วก็จะมีทั้งแบบ speaking grammar แล้วก็ reading เลย แล้วก็เขาก็จะจัดเราเข้าไปอยู่ในแบบห้องที่เหมาะกับเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นแบบทุกๆ week ก็จะมีการสอบ แล้วถ้า performance ของเราดี ก็เราอาจจะได้ย้ายขึ้นไปในห้องระดับที่แบบเลเวลสูงขึ้นอะไรอย่างนี้ ก็สำหรับเรานะคะ เรารู้สึกว่าพอไปอยู่ที่นู่นแบบ เราได้ speaking เยอะมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนหลักๆแล้วเหมือนของเราเราก็แบบไปคนเดียวไม่ได้มีเพื่อนก็ไปหาเพื่อนเอาตรงนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าแบบ staff teacher ทุกคนแบบ friendly มากๆ แล้วก็แบบ ไม่ว่าแบบมีปัญหาอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ก็สามารถแบบบอกเขาได้หมดเลย ไม่ว่าแบบเป็นเรื่องการเรียนหรือว่าการปรับตัวเข้ากับที่นู่นอะไรเงี้ย แล้วก็แบบรู้สึกว่าทุกคนแบบ friendly มากๆนะคะ แล้วก็เหมือนกิจกรรมที่ teacher หรือว่า staff เขาแบบจัดอะไรเงี้ย ก็จะเอื้อต่อการแบบ make friend ของเราทำให้แบบเรารู้จักคนอื่นๆมากขึ้น แล้วด้วยความที่แบบมันเป็นโรงเรียนแบบสอนภาษาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็มีเด็กมาจากแบบหลายๆที่ทำให้แบบเวลาเราจะสื่อสารกับเขาอะเราก็ใช้ได้แค่ภาษาเดียวเลยก็คือภาษาอังกฤษ ทีนี้มันก็เลยเหมือนเป็นแบบไฟต์บังคับในการที่ทำให้เราต้องแบบพูดพยายามสื่อสารออกมาอะไรเงี้ย ก็โดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าแบบ skill การ speaking ของเราแบบเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ไปอยู่ประมาณแบบเกือบเกือบสองเดือน ก็รู้สึกว่า อืมพูดได้ดีขึ้นมากๆ เพราะว่าเหมือนตอนเราอยู่ไทยเราอาจจะแบบมีคลังศัพท์มีความรู้แต่ว่าเราไม่ค่อยได้พูดออกมาอะไรประมาณนี้
อันนี้ก็คือวิวจากหน้าต่างห้องเรา ซึ่งแบบวันนี้แดดออกก็สวยมากแล้ว อันนี้มันก็จะเห็นฮูปด้วย ซึ่งแบบ เป็นสถานีที่เราใช้ ในการเดินทางไปเรียนทุกวัน ซึ่งแบบ มันใกล้มากเดินประมาณแบบ สองนาทีก็ถึงแหละ แล้วก็ตรงกันข้ามของแบบ หอที่พักก็จะมีแบบ Tesco Express ซึ่งสามารถ ไปซื้อของมาทำกินอะไรอย่างนี้ได้ เขาก็จะแบบมีครัวให้
อันนี้นะคะของซายก็คือซายจะอยู่เป็นแบบ student accommodation
อันนี้ด้านล่างก็จะมีแบบห้องซักผ้าอะไรอย่างนี้ก็คือต้องใช้เป็นแอป แล้วก็แบบผูกกับบัตร แต่ว่าไม่ยากก็แบบมาดูตรงนี้ได้
นี่ก็แบบมีฟิตเนสด้วย ซึ่งเราเล่นทั้งหมดประมาณแบบ สองครั้งในรอบสามอาทิตย์นี้ แต่ก็อยู่นี่มันโดนเยอะไงทุกคน แต่ว่าก็ดีไม่ได้แบบมีคนมาเล่นเยอะขนาดนั้น โดยเฉพาะแบบตอนกลางวันอะไรเงี้ย อืม ก็สำหรับซายนะคะซายรู้สึกว่าแบบลอนดอนนะคะเป็นเมืองที่แบบซายชอบมากๆ เพราะว่าแบบมันมีอะไรให้ทำแบบทุกๆวันจริงๆแบบตอนไปอยู่สามอาทิตย์ก็รู้สึกว่าแบบไม่มีวันไหนเลยที่รู้สึกว่าว่างนะคะ ก็เหมือนแบบมันไปเรียนครึ่งเช้ากลายเป็นว่าแบบครึ่งบ่ายก็ส่วนใหญ่จะเดินออกไปเที่ยวอะไรอย่างงี้นะคะ ก็แบบดูเมืองต่างๆอะไรเงี้ย park ของลอนดอนก็เยอะนะคะ จริงๆแบบ park เนี่ยก็เหมือนเดินไปแบบทุกๆแบบสองโลอะไรเงี้ยก็จะเจอ park แต่ว่า park ใหญ่ๆที่แบบคนอาจจะแนะนำไม่ชอบไปกันก็อย่างเช่น Green Park Hyde Park นะคะ แล้วก็ Kensington Park ก็อยู่หน้า Kensington Palace อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งแบบสวยแล้ว park ที่ลอนดอนก็แบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย รู้สึกว่าชอบมากๆอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะแบบ ไปโซนย่านของกินนะคะ แบบสามารถไปแบบเดินเล่นหาของกินอะไรอย่างเงี้ยได้ แนะนำอันหนึ่งมากๆก็คือ Heytea นะคะ คือก็รู้สึกว่ามีหลายสาขาอยู่สามารถแบบไปกินได้ อร่อยมากๆทุกคนสำหรับอีกหนึ่งข้อดีนะคะ ของการอยู่ในลอนดอนเราก็รู้สึกว่า เป็นเมืองที่สามารถไปเที่ยวต่างเมืองได้ง่ายนะคะ ก็คือนั่งรถไฟไปที่จะพูดต่อจากเนี้ยรู้สึกว่าจัด one day trip ได้หมดเลยนะคะ ก็อย่างเช่นอาจจะไปยอร์กเคมบริดจ์ออกฟอร์ดนะคะ ก็อย่างยอร์กเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นเมืองที่ชอบมากๆเลยนะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นแบบสาวกแฮร์รี่ด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบไปตามรอยจะมีตรอกหนึ่งนะคะที่แบบเหมือนถ่ายออกมาแล้วเหมือน Diagon Alley เลยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบสวยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเมืองที่แบบขายของกระจุกกระจิกทั้งเมืองเลยนะ หรือว่าจะลงมาด้านล่างก็อาจจะเป็นไบรตันอะไรเงี้ย ก็สวยนะคะ ไปเดิน hiking บน Seven Sister สำหรับใครที่ไปก็แนะนำว่าแบบติดน้ำติดขนมไปด้วยนะคะ ก็ hiking ก็จะเป็นการแบบเดินขึ้นลงเขาเจ็ดลูกนะคะ เพราะมันแบบ Seven Sister แล้วก็มองย้อนกลับมาก็จะแบบเห็นวิวที่แบบเห็นทั้งเวิ้งเห็นทั้งอ่าว แล้วก็แบบเห็นหน้าผา แล้วก็แบบติดทะเลอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าสวยนะคะ แล้วก็แบบไปกิน Fish and Chip หน้าแบบ Brighton Pier อะไรเงี้ย ก็เออสวยก็เป็นเมืองที่ชอบเหมือนกัน หรือว่าจะไปแบบ Canterbury นะคะ ก็หวานๆหน่อยเนาะมีแบบดอกไม้ไปนั่ง punting อะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จริงๆ Canterbury มีแบบ Stafford House ด้วยนะคะ ก็ เออสามารถแบบ ลองดูได้เหมือนกัน รู้สึกว่าแบบที่พักกับ เออโรงเรียนเนี่ยจะอยู่ติดกันเลยก็ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบสนใจมาเรียนที่อังกฤษอะไรอย่างงี้ก็แนะนำแบบติดต่อเอเจนซี่ Mango ได้เลยนะคะ รู้สึกว่าแบบพี่ๆน่ารักแล้วก็ใจดีแล้วก็แบบตอบแชทไวมากๆ ซึ่งก็ช่วยทำแบบเอกสารยื่นวีซ่าอะไรแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ก็ส่วนตัวแบบปรึกษาพี่เขาไปแบบหลายโรงเรียนอยู่ก่อนตัดสินใจเลือกนะคะ ก็รู้สึกว่าดีดีมากเลย